Gunner So Good.
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Gunner So Good นะคะ แม่กุ๊กนะคะ มาทำหน้าที่แทนเด็กๆเหมือนเดิม จะมารีวิวที่พักราคาถูกย่านเมียงดง เป็นเกสต์เฮาส์ที่ค่อนข้างถือว่าโอเคเลยนะ ใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็หาไม่ยาก และก็อยู่ใกล้ร้านค้าโอลิฟยังด้วยนะคะ เดี๋ยวกุ๊กจะพาไปทัวร์ว่าห้องพักมันเป็นยังไงบ้างนะคะ และราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวแนะนำทางก่อนนะคะว่ามายังไงก็คือ
ถ้าใครมากุ๊กแนะนำให้ลงสถานียูจิโร่สองนะคะ เพราะว่ามันจะใกล้กว่าเมียงดง สถานียูจิโร่จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้เราเดินออกมาแล้วตรงมาเรื่อยๆ ซ้ายมือก็จะเป็นโอลิฟยัง ให้เราเลี้ยวซ้าย เลยโอลิฟยังไปก็จะเป็นโรงแรม
สังเกตง่ายๆ โรงแรมเราจะอยู่ที่นี่นะคะ ที่ตึกสูงๆอันนี้ แล้วเราก็จะเข้าไปทางช่อง ตรงนี้
ที่นี่ก็คือ Step In เมียงดงหนึ่งและสองค่ะ
เราเข้ามาในนี้นะคะ ก็จะมีชื่อโรงแรมชั้น สิบห้า ก็จะเป็นล็อบบี้เช็คอิน แล้วก็เป็นห้องอาหารด้วย
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น สิบห้า นะคะ ก็จะเป็นห้องอาหาร และเป็น reception สำหรับเช็คอินด้วย
เดี๋ยวกูจะพาทัวร์ห้องนะคะ ชั้นนี้เป็นชั้น สิบหก นะ แล้วก็มีหลายห้องเขาซอยเป็นหลายห้องมากๆ ตรงนี้มีเคาน์เตอร์ที่สำหรับล้างจานไมโครเวฟด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำร้อนด้วยนะคะ เป็นร้อนแล้วก็เย็นสามารถมาเติมน้ำตรงนี้ได้นะ เราไม่ต้องไปซื้อน้ำข้างนอก เก็บขวดเอาไว้แล้วก็มาเติมที่โรงแรมได้เลยนะคะ นี่ก็จะมีห้องหลายห้องมากๆ แล้วก็ตรงนี้ด้วย แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะ นี่เป็นชั้น สิบหก นะคะ แล้วนี่เราได้คีย์การ์ด เวลาเข้าห้องเขาจะใช้คีย์การ์ดตรงนี้นะคะ แตะไป แล้วก็เปิดเข้าไปได้เลย คีย์ นี่ อันนี้เป็นห้องแบบหกเตียงนะคะ ชั้นบนชั้นล่าง เล็กไม่ใหญ่เลยนะ เล็กๆ แต่เขาซอยเป็นหลายห้องมากๆนะคะ นี่ห้องก็จะหน้าตาประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย มีตู้ใส่ของให้นะคะ เล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มาก นี่ เปิดมาปุ๊บ ใส่ของกินเพียบเลย อันนี้จะเป็นด้านบนนะคะ ในห้องเขาจะมีตู้เย็นให้ด้วย นี่แช่อะไร สามารถมาแช่ของได้ไว้ในนี้ มีปลั๊กไฟข้างนอกอีก ในห้องก็จะมี Wi-Fi ให้นะ ในชั้นของเราก็จะมีที่ซักผ้าด้วยนะ นี่ แบบนี้เป็นแบบหยอดเหรียญห้าร้อย ห้าร้อยวอน อุ้ย ตู้เล็กน่ารักมากเลย มีอยู่แค่นี้เองอะ ใส่ได้กี่ตัวก็ไม่รู้ มินิมอลมาก แล้วก็นี่ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำก็มีหลายห้องเหมือนกัน ประมาณสี่ห้อง แล้วก็ห้องอาบน้ำก็จะมีห้าห้องนะคะ นี่ เป็นแบบนี้ เป็นฝักบัวแล้วเป็นน้ำด้านบนแล้วก็มีสบู่แชมพูให้พร้อมเลย ตรงนี้เป็นมุมไดร์เป่าผมนะคะ อันนี้ก็มีไดร์เป่าผมเยอะมาก สามจุดสี่จุดเลย เดี๋ยวเราจะไปที่ชั้นสิบห้านะคะ นี่ เราจะลงไปหนึ่งชั้นนะ กด แล้วก็ รอลิฟต์เพราะว่าเราจะไปกินข้าวนะคะนี่
นี่จะเป็นเมนูอาหารเช้าของเขา หรือว่าถ้าใครมีอาหารอะไรมาทานก็มาทานตรงนี้ได้ เขาจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เรา ซึ่งราคาที่กุ๊กนอนอยู่ก็คือราคา แปดร้อย บาท ก็จะรวมอาหารเช้าให้เราด้วย ถ้าใครสนใจก็มาพักกันได้นะคะ ที่ Step In เมียงดง สอง หรือว่า หนึ่ง ก็ได้ค่ะ ขอตัวไปกินข้าวเช้าก่อนนะคะ